สวัสดีครับจากเต็นท์ PAWATAUTO นะครับผม วันนี้ผมจะแนะนำรถ ไมล์น้อยนะครับผมปีใหม่นะครับผมเป็นรถปีสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดาเลขไมล์เก้าหมื่นนะครับผม นี่เป็นคันนี้นะครับผมรถปีสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดาไมล์เก้าหมื่นนะครับผม เป็นรถไมล์ยังไม่ถึงแสนนะครับผมเลขไมล์น้อยมากนะครับ นี่ คันนี้เราขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นราคาพิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผม รถคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมพื้น พื้นใหม่ๆนะครับผมดูได้เลยนะครับพื้นใหม่มากนะครับผม เบาะใหญ่ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ เป็นสามแถวเก้าที่นั่งนี่ดูล้อดูซุ้มล้อนะครับผม สะอาดสวยๆนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับเป็นเลขไมล์เก้าหมื่นจริงๆนะครับผมเก้าหมื่นสี่พันนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับผม รถสวยๆนะครับผมเลขไมล์น้อยนะครับผม เป็นรถปลดประจำการนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกระโปรงหน้านะครับผม มันเป็นรถปลดประจำการมานะครับผมเลขไมล์ไม่เยอะนะครับผมคันนี้พิเศษนะครับผมเลขไมล์ไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ด้านหน้า น้ำมันเบรก น้ำ คอมโอ้นี่คือใหม่ๆสวยๆนะครับผมตามการใช้งานนะฮะดูได้เลยนะครับผมตามการใช้งานนะครับ เนี่ยของ ยังดูใหม่ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยซุ้มล้อนะครับผม เครื่องยนต์ มาดูเครื่องยนต์นะครับผม ขออนุญาต เนี่ยครับผมในในยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม อืม นี่แล้วก็ พับเบาะ ดูเครื่องยนต์นะครับ นี่เครื่องยนต์สวยๆนะครับผม น็อตไม่ขยับจุดเม็ดอาร์ตก็ยังเห็นนะครับยังมีเห็นนะครับผม นี่ยังมีเห็นอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจก็มีเม็ดอาร์ตอะไรพวกนี้จุดแต้มสีก็มีนะครับผม สวยๆนะครับ ดูได้เลยนะครับผมเม็ดอาร์ตยังอยู่นะฮะ สวยๆนะครับผม แผ่นกันความร้อนก็ยังดูใหม่นะครับ นี่แผ่นกันความร้อนยังดูใหม่อยู่เลยนะครับผม เนี่ยครับผมเลขไมล์น้อยนะครับผมรถปีสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ นะครับผมสวยๆนะครับ สภาพดีมากนะครับผม เป็นรถ มือเดียวนะครับผม อืมเป็นรถปลดประจำการมานะครับผมคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าเครดิตดีขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผม คันนี้นะ ปีสิบเจ็ดดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูคันแต่งวีที่เปิดเพลงอยู่นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถคันที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี้ก็คือสามารถแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวไปเปิด พงเปิดเพลงให้ถูกต้องก่อนนะครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับผมบันไดไฟสวยๆนะครับ คอนโซลกลาง ทีวีหลังคา วี พี นะครับ นี่สวยๆนะครับผมคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนต้นๆนะ ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสนหลักพันนะครับผม เป็นแต่ง วี พี นะครับ นี่แล้วก็ล้อแม็ก สวยมากนะครับผม นี่ให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับผมไม่ต่างเลยจากคันเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็คือคันนี้ยังไม่ได้ติดสเกิร์ตนะครับผมแต่ได้ล้อแม็ก ไฟชุดแต่งบันไดไฟหลังคา วี พี ทีวี จอ Android นะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสน หลักพันนะครับผม นี่คันนี้พิเศษนะครับผม คันนี้ก็คือ ลูกค้าวางดาวห้าหมื่นนะครับผมก็คือ ดาวห้าหมื่นบาทก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเป็นเหมือน ดาว ออกค่าแต่ง วี พี นะครับ เนี่ย รถสวยๆนะครับผม เนี่ยไปดูเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์หนึ่งแสน สองพันแปดร้อยโลนะครับผม น่าจะชัดไหมฮะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนสองพันโลนะครับผม นี่ล้อแม็กสวยๆนะครับผมซุ้มล้อ ยังดูสวยดูใหม่นะครับ นี่ก็คือรถคันที่เราแต่งไว้แล้วนะครับผม หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดแบบ หาไปวิ่งใช้งานแบบไม่ต้องการแต่งก็ คันที่เราถ่ายคันนี้ไปนะครับ หรือจะเลือกแบบแต่งแล้วก็คันนี้นะครับผมราคา คันนี้ดาว ห้าหมื่นนะครับผมราคาตัวรถอยู่ที่เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม นี่ เป็นรถคันนี้นะครับ รถ รถสวยๆนะครับผมแต่งเต็มแล้วนะครับเป็นแอร์ไมโครบัสหน้านะครับผม
You said you had the answers. So what about us? What about the broken happy ever afters?
นี่ครับผมรถสวยๆนะครับผมมาดูที่เต็นท์PAWATAUTO นะครับผมเรามีรถให้เลือกเยอะแยะนะครับผมฝั่งนี้ก็คือ วี พี ทั้งแถบนะครับ ด้านหน้าสุดของเต็นท์เรานี่คือ วี พี หมดเลยนะครับผมแถวที่สองมาก็จะเป็นคอมมูเตอร์ทั้งหมดนะครับผม เป็นคอมมูเตอร์เดิมๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะเป็นรถคอมมูเตอร์แต่งเวนจูรี่ตัวท็อปเวนจูรี่ตัว G นะครับผม แล้วก็มีเวนจูรี่แต่งนะครับแล้วก็คันนี้ก็เป็นเวนจูรี่ ปีศูนย์แปดเบนซินนะครับ คันนี้ก็แต่ง วี พี ใหม่นะครับผมแล้วก็ มีตู้เตี้ยสองคันนะครับผมคันริมสุดตรงนู้นเป็นตู้เตี้ย วี พี นะครับ เครื่องดีเซลหมดเลยนะครับผมส่วนใหญ่เครื่องดีเซลหมดเลยนะครับมีแค่ คันนี้คันเดียวที่ยังเป็นเบนซินนะครับผมมีอยู่คันเดียวนะครับผมที่แต่เรามีคันเดียวนะครับที่เป็นเบนซินนะครับ นี่แล้วก็ถ้าสมมติ เป็น วี พี แต่งเต็มนะครับผมก็จะมีสเกิร์ตมีล้อนะครับผมทุกคันนะฮะตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับผม มีสเกิร์ตมีล้อแม็กทุกคันนะครับผมสวยๆนะครับผมเป็นสเกิร์ต งาน ทั้งหมดก็มีตรงนี้หนึ่งสองสามข้างหน้าอีกโอ๊ยหลายชิ้นนะครับผมห้าเจ็ดห้าหกชิ้นนะครับ นี่ มาดูได้ที่เต็นท์PAWATAUTO นะครับผมคันนี้เป็นปีสิบหกนะครับผมเกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ นะครับ นี่รถสวยๆมาดูได้ที่เต็นท์PAWATAUTO นะครับผมเราเปิดทำการทุกวันนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจPAWATAUTO ช่อง YouTube PAWATAUTO ด้วยนะครับผม